สวัสดีครับ ที่เห็นเป็นสินค้าใหม่จาก OSUKA นะครับ ตัวนี้เป็นไขควงกระแทกนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะ สังเกตดูตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่มีที่ปรับ จะเป็นรุ่น AI นะครับ รุ่นนี้สามารถที่จะใช้งานได้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นนะครับ สังเกตดูของเขาจะเป็น Ultra Cell Lithium Ion Battery ซึ่งแบตเตอรี่ทรงพลังนะครับ มีหลายขนาดให้เลือก แล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ก็คือไร้แปรงถ่าน เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปรงถ่านแล้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่สามารถใช้ร่วมกันได้กับทุกอุปกรณ์ของ OSUKA รุ่นใหม่นะครับ ผมใช้พัดลม OSUKA อยู่ก็สามารถเอาแบตเตอรี่ของพัดลม OSUKA มาใช้ได้ รุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่ของพัดลมสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้ ซึ่งแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์เหมือนกันนะครับ สอง แอมป์ อาวร์ OSUKA นะครับ แล้วก็ตัวนี้แรงบิด สองร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ขันได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกัน เนื่องจากว่าคอลูกปืนเป็นตลับคู่นะครับ เขาจะสั่นได้นิ่งกว่านะครับ แล้วก็ตัวสั้นน้ำหนักเบา จุดนี้แหละที่ผมอยากจะเน้นย้ำ เพราะว่าผมใช้งานตัวนี้มารู้สึกว่ามันสมดุลนะครับ แล้วก็ถือได้ถนัดมือ บริเวณที่เป็นหัวกับบริเวณที่เป็นแบตเตอรี่มันสมดุลกัน แล้วมันจะไม่เมื่อยมือนะครับ เราสามารถถือได้นาน แล้วก็ตอนจับเนี่ยมันจะนิ่งด้วยนะครับ ตัวนี้คอลูกปืนตลับคู่มีระบบ AI นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือเป็น AI เขาใช้วิธีการปรับความแรงผ่านจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นการกดเลือกนะ มีแต่ละโหมดให้เลือกนะครับ แล้วก็ปรับเป็น AI อัตโนมัติก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีปุ่มปรับบริเวณคอแล้วปรับแรงแล้วนะครับ เขาจะสามารถปรับอัตโนมัติตรงนี้เลย กดปุ่มเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เอานะครับ ไขควงกระแทกไฟฟ้ารุ่นนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มของ Multi Powerplus นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ร่วมกันกับแบตเตอรี่ทั้งเซตนี้ได้นะครับ เป็นรุ่น OCI ดี แปด สอง หนึ่ง ดี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่มาใหม่นะ มีข้อมูลอยู่ด้านข้างนะครับ สามารถที่จะรับสิทธิประกันสินค้าได้โดยสแกน วิธีการใช้งานก็สแกนนะครับ ตัวนี้เป็นผู้ผลิตนะครับ ด้านนี้ก็จะมีจุดสำคัญสำคัญที่เขาอยากนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นแรงบิดสูง ขันได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวสั้นคอสั้นสำหรับสเปคก็ตามนี้ผมศึกษาข้อมูลสเปครู้สึกว่าตัวนี้คุ้มค่าและอยากแนะนำนะครับ จุดเด่นๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนี่แหละ เป็น brushless ก็คือมอเตอร์ที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปรงถ่านเหมือนสมัยก่อน เขาออกแบบมาพิเศษนะครับ สมัยก่อนเราต้องเปลี่ยนแปรงถ่านและอย่างนึงมันมีเขม่าเยอะนะ รุ่นใหม่ๆเขาไม่มีแปรงถ่านกันแล้วนะครับ แล้วก็จุดอื่นๆ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งอยู่ที่ตรงนี้นะครับ โหมดการเจาะก็คือการเจาะโดยตะปูเกลียวหรือน็อตเกลียวเนี่ยนะครับ เวลาที่เขายิงหลังคาหรือว่าเจาะไม้ขันน็อตอะไรพวกเนี้ย ตรงนี้เป็นจุดสำคัญของเขาก็คือมีโหมดให้เลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับ เบอร์หนึ่งคือเจาะตะปูเกลียวไม้ เหล็กบาง เหล็กหนา แล้วก็โหมดกันน็อตตกนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเด่นๆนะครับ ก็คือตัวน้ำหนักเครื่องของเขาเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่เบากว่าเดิมนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ไม่ถึงกิโล แต่พอรวมแบตแล้วก็ประมาณโลนิดๆนะครับ ถือว่าเบาสุดในท้องตลาด แล้วก็สามารถที่จะใช้แบตได้กับหลายขนาดตามนี้เราจะชอบเลยนะครับ ส่วนทางด้านขวาจุดเด่นๆ ฟังก์ชันของเขาคือมีระบบ เอ ไอ ที่แปลกที่สุดคือความใหม่ของเขาครับ มี เอ ไอ ด้วย เขาสามารถที่จะมีโหมดในการเลือกแรงอัตโนมัติจากการขันลงไปก่อน แล้วก็ปรับโหมดตามวัสดุที่เขา detect ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาครับขันสกรูเล็กได้ หัวสกรูไม่รูด เนื่องจากว่าเขามีโหมดความเร็วต่ำไปหาสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะขันหัวน็อตไม้ ก็ใช้โหมดความเร็วต่ำค่อยๆเพิ่มนะครับ งานไม้หรืองานอะไรพวกนี้ก็ถ้าเกิดว่าความเร็วสูงปื๊ดเลยเกลียวมันจะหวานต้องค่อยๆค่อยๆเริ่มขึ้นนะครับ เขามีโหมดพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็ปรับความเร็วได้ละเอียด เขามีฟังก์ชัน ให้ปรับเป็นโหมดให้เลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ใช้งานได้ สี่ โหมด สามารถกดเลือกได้ มีไฟส่องสว่างนะครับ ไฟส่องสว่างจะดับอัตโนมัติ กรณีที่เราไม่ได้ใช้งานสักแป๊บหนึ่งนะครับ สามารถที่จะขึ้นที่สูงได้สบาย มีตะขอเกี่ยวให้ นี่ตะขอเกี่ยวนะครับ เข้ามาพร้อมแบต ยี่สิบ โวลต์ มีแท่นชาร์จ หนึ่ง อัน ตะขอเกี่ยว หนึ่ง อัน มีไขควง สอง ด้านมาให้ หนึ่ง อันอยู่ตรงด้ามนะครับ แล้วก็มีสายคล้องแขน ประกัน หก เดือนนะครับ สินค้าตัวนี้ก็มาในเซ็ตของ OSUKA ทั้งเซตเลยนะครับ เซต Multi Powerplus ที่เขาวางขายอยู่ในตอนนี้ ซึ่งยอดขายสูงสุดในบรรดาของทั้งหมดเนี่ยที่ผมเห็นหน้าร้านเขาก็คือจะเป็นไขควงกระแทกนี่นะครับ ยอดขายสูงปี๊ดเลยนะครับ ไขควงกันกระแทก OSUKA รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับกล่องเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องค่อนข้างสวยสีเทา มีความสามารถในการใส่อุปกรณ์เล็กๆตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ใส่พวกไขควงน็อตอะไรพวกนี้ตรงนี้พุกใส่ได้หมดเลยนะครับ ล็อกอยู่ภายนอกนะครับ แล้วก็ภายในจะมีเซ็ตเครื่องมือ ซึ่งมี ฟองน้ำมาให้ด้วยนะครับ ตัวฟองน้ำเนี่ยค่อนข้างจะกันกระแทกได้ดี บุเป็นสลับแต่ชิ้นส่วนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จ มาพร้อมกับสายไฟยาวประมาณเมตรห้าสิบนะครับ OSUKA ตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ในกลุ่ม Multi Powerplus นะครับ OSUKA สอง แอมป์ Hour Ultra Cell ยี่สิบ โวลต์ ลิเธียมไอออนนะครับ เขาให้ลงทะเบียนประกันตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังจุดเด่นของแบตรุ่นนี้ก็คือสามารถกดเช็คไฟได้นะครับ กดค้างไว้จะมีไฟขึ้นนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเสียบชาร์จอะแดปเตอร์ตรงนี้ก็ได้เหมือนพัดลมนะครับ หรือจะชาร์จกับตัวเครื่องก็ได้ ด้านล่างมีเขียนว่า OSUKA ลิเธียมแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์อาว สี่สิบ วัตต์อาวนะครับ ตามนี้นะ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับ มาดูตัวเครื่อง ที่ผมบอกว่าตัวเครื่องจับถนัดมือมากก็ตามนี้นะครับ เนี่ยครับ รู้สึกว่ามันพอดีมือผมเป๊ะเลย ดูนะครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับ พอดีมือมากๆ เป็นรุ่นหัวสั้นแล้วมันสบายมือ จับแล้วมันรู้สึกว่าไม่เมื่อยไม่เหนื่อยนะครับ เราสามารถที่จะเอาแบตเตอรี่มาใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย เนี่ยครับ มันจะหนักขึ้นมานิดนึง มันยังสมดุลอยู่นะครับ ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้บริเวณนี้คุณก็เอาตะขอเกี่ยวมาห้อยนะครับ เราขันน็อตลงไป ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ต้องขึ้นที่สูงก็ขันน็อตลงไปแบบนี้นะครับ คุณก็จะได้ตัวไขควงกระแทกที่สามารถห้อยเข็มขัดได้ สะดวกดีห้อยเข็มขัดแบบนี้ก็มันจะทำให้เราสามารถที่จะวางมือได้นะครับ ออกแบบมาได้ดีนะสำหรับไขควงรุ่นใหม่ จริงๆก็ OSUKA เขาคิดถึงเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูฟังก์ชันการใช้งานขอแวะมาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นใบรับประกันสินค้าออนไลน์ สามารถสแกนลงทะเบียนได้รับประกัน หก เดือนจากวันที่ซื้อนะครับ บริษัท iMac Power ทู จริงๆ ร้านเขาค่อนข้างขายดีและใหญ่มากอยู่ในทั้ง Shopee และ Lazada ลองเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตัวนี้สังเกตดูตรงนี้รายละเอียดเขาครบเลย คู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ รายละเอียดครบถ้วน แล้วก็ฝั่งนี้เป็นวิธีการใช้งาน ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการดูแลรักษาเช็ดยังไง แล้วก็ระวังตรงไหนนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานโหมดต่างๆ ก็ตามนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มโหมดนะครับ แล้วก็มีปุ่ม เอ ไอ แล้วก็ปุ่มโหมดเนี่ยจะเปลี่ยนไปตั้งแต่โหมดน็อตขันไม้ ขันเหล็กสั้น ขันเหล็กหนา แล้วก็โหมดกันน็อตหลุดนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าต้องการปรับความแรงแบบแมนนวล ปรับความแรงนะครับ ก็คือปรับเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาก็จะไม่สนใจโหมดละ เขาจะเป็นเรื่องของความแรงไป ปรับระดับความแรงได้เองนะครับ แล้วคุณก็ลองดูว่าเขาแรงแค่ไหน แล้วก็เลือกตามการใช้งานนะครับ อื่นๆก็ตามนี้ครับ สเปครุ่นนะครับ มาดูตัวไขควงกระแทกกัน ปุ่มอยู่ตรงนี้ เขาจะเริ่มทำงานตอนที่คุณกดนะครับ แล้วก็จะมีไฟขึ้น ไฟจะส่องมาที่ด้านบนบริเวณน็อตนะครับ สังเกตดูบริเวณโหมดนะครับ เขาจะขึ้นไฟสีน้ำเงินอยู่ด้านบน แสดงว่าเป็นโหมดคลายน็อตกันน็อตหลุดนะครับ อ่า ถ้าเราปรับโหมดมาเป็นโหมดหมุนเข้าก็คือจะเป็นแบบนี้ อ่า นี่นะครับ ผมเปิดให้ดู โหมดแรกก็จะเป็นโหมดหมุนน็อตขันไม้จะเบาๆนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโหมดขันเหล็กบาง ขันเหล็กหนา แล้วก็กลับมาที่โหมดหนึ่งใหม่นะครับ วนอยู่สามโหมดนะ ถ้าเกิดคุณปรับเป็นการคลาย คุณก็ปรับมาอีกฝั่งหนึ่งปรับฝั่งนี้นะครับ เป็นการคลายน็อตนะ อ่าเขาจะกลับมาข้างบน อันนี้โหมดขันเข้า โหมดขันออก ขันเข้า ขันออก เขาจะอัตโนมัติเลยนะครับ ค่อนข้างจะอัตโนมัติเต็มที่ ถ้าคุณต้องการปรับเป็นโหมด เอ ไอ คุณก็กดตรง เอ ไอ นะครับ อ่า พอกดเป็นโหมด เอ ไอ เขาจะขึ้นเป็นสีฟ้าทั้งหมด ดูเหมือนจะอัตโนมัติ ปรับแรงไปมาตามวัสดุที่ขันอัตโนมัตินะครับ แล้วถ้าเกิดต้องการปรับโหมดก็ปรับโหมดตามปกติครับ เขาจะเป็นโหมดขันน็อตอยู่นะ แล้วถ้าเกิดต้องการปรับระดับความแรงอัตโนมัติ กลายเป็นความแรงแบบแมนนวลนะครับ ตอนนี้เป็นแบบแมนนวลแล้วก็คือ ถ้าต้องการความแรงเบอร์หนึ่งก็แค่นี้ ความแรงเบอร์สอง ความแรงเบอร์สาม ความแรงเบอร์สี่ ตัวนี้คือเราเลือกความแรงเองนะครับ ฝั่งนี้เป็นแมนนวลนะ ถ้าเกิดต้องการเป็นโหมดปกติ ตามชนิดของวัสดุก็กดตรงนี้ครับ กดฝั่งนี้ให้เขาเลือกให้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ฝั่งนี้ ถ้าเกิดว่าต้องการเป็น เอ ไอ ก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ เอ ไอ กดใช้งานแล้วก็ยกเลิกนะครับ ตอนนี้คืออยู่ในโหมดขันอยู่นะ บริเวณนี้นะครับ เราสามารถเลือกซ้ายหรือขวา การกดเลือกฝั่งขวาจะเป็นขันน็อตเข้า การกดเลือกฝั่งซ้ายจะเป็นคลายน็อตออกนะครับ ก็เหมือนสว่านหรือว่าไขควงทั่วไป ไขควงไฟฟ้าทั่วไปก็ในแนวนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าจับถนัดมือมาก บริเวณนี้จะมีพัดลมระบายอากาศอยู่ด้านหลัง เขาจะเป่าให้ความร้อนตรงนี้ออกไปนะครับ ระบายความร้อนตรงนี้บริเวณนี้อยู่แล้วนะครับ ทำออกมาได้ดีค่อนข้างสวย ไม่จำเป็นต้องมีตัวคอบริเวณตรงนี้ต้องปรับแล้วนะครับ เขาไม่มีแล้วนะ จะมีแต่ยางนุ่มๆให้สัมผัสสบายมืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วบริเวณด้านล่างตรงนี้ค่อนข้างทำออกมาได้สวย ลายสวย ด้านหลังจะมีสายคล้องมือ กรณีที่เราจะหิ้วหรือจะแขวนนะครับ แล้วก็บริเวณด้านขวาจะมีดอกไขควงมาให้นะครับ ไขควงเป็นสองด้านนะครับ ซึ่งสองด้านก็จะคล้ายๆกันต่างกันตรงคมเล็กน้อย นิดเดียวผมสังเกตว่ามันต่างกันแต่จริงๆมันเหมือนกันมากนะครับ เราสามารถที่จะเอามาเข้าแบบนี้ได้เลย การเสียบเข้าไปไม่ต้องกดนะครับ แต่ตอนจะออกเนี่ยต้องกดนะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ นิ่งๆเลย สังเกตดูครับ อันนี้ขันน็อต อันนี้คลายครับ นิ่งๆเลยนะครับ ค่อนข้างจับสบายมือ อันนี้เป็นโหมดหนึ่ง ผมจะลองให้ดูนะครับ โหมดสอง โหมดสาม อันนี้เป็นขันไม้ ขันเหล็กบาง ขันเหล็กหนานะครับ วนไปตามนี้นะครับเนี่ยครับที่เขามีโหมดอยู่นะ ในการใส่ดอกสว่านนะครับ คุณสามารถที่จะกดดอกสว่านเข้าไปแบบนี้แล้วใช้งานได้เลย แค่นี้นะครับ ส่วนกรณีที่ต้องการถอดดอกสว่านนะครับ ให้คุณดันบริเวณที่ล็อกออกมาด้านหน้านะครับ แบบนี้นะ ดันออกมา ดันออกมาแบบนี้ แล้วก็ดึงดอกสว่านออกมาเลยนะครับ การใส่เข้าง่ายกว่า แต่ตอนถอดออกเนี่ย มันจะติดล็อกตรงคอตรงนี้ก็ต้องดึงออกนิดนึงนะครับ แล้วค่อยดึงตัวดอกสว่านออกมานะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกแล้วนะครับ สำหรับไขควงกระแทกรุ่นนี้นะครับ เท่าที่ผมใช้งานทดสอบมาระยะหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีเลยก็คือเรื่องของการระบายความร้อนบริเวณหัวไขควงนะครับ หัวไขควงไฟฟ้าปกติโดยส่วนใหญ่มันจะร้อนนะ แต่ตัวเนี้ยเขามีตัวใบพัดอยู่ตรงนี้ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งบริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้ เท่าที่สังเกตเนี่ยความร้อนเขาออกมาตรงเนี้ย เยอะ แล้วก็บริเวณตรงเนี้ยนะครับทำออกมาได้ดีนะ ทำให้รู้สึกว่าเออ เขาสามารถใช้งานนานๆได้สบายๆ ไม่เมื่อยมือด้วย แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยมิน่าล่ะยอดขายพุ่งปี๊ดเลยนะครับ ก็แนะนำครับท่านใดที่กำลังมองหาไขควงที่จะไปใช้ในบ้าน เป็นไขควงไฟฟ้า ไขควงกระแทกเอาไว้ขันรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ใช้งานทั่วไปอเนกประสงค์เนี่ยตัวนี้ครับใช้งานได้ดีคุ้มค่า แล้วก็แบตอึดด้วยนะ คุณสามารถเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่ตัวอื่นร่วมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นของ OSUKA ได้ด้วยนะครับ รวมถึงสามารถเปลี่ยนขนาดของแบตเตอรี่เป็นใหญ่ขึ้น มีแบตแยกขายนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ผมทดสอบแล้วก็ใช้งานบนความง่ายใช้ เอ ไอ โหมดตลอดนะครับ ลองมาดูกันเนี่ยครับ ผมขันน็อตเพื่อที่จะวางโซลาร์เซลล์ข้างผนังผมก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ โหมด เอ ไอ ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ สามารถที่จะขันน็อตกับไม้กับเหล็กได้เลย ผมขันไม้ผมก็ใช้โหมด เอ ไอ นะครับ ใช้งานได้ง่ายดี ปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับ อยู่ที่เรากดกดหยุดกดหยุดประมาณนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ หรือว่าคุณจะกดต่อเนื่องเลยก็ได้ ถ้าเกิดเจอโหมดงานหนักนะครับ ส่วนผมก็กดเบาๆ ปล่อยให้เขากระแทกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจองานหนักเดี๋ยวเขาก็ปรับแรงให้เองครับ เขาจะมีแรงอยู่หลายระดับนะครับ บางทีมันขันไม่เข้าก็ปล่อยสักพักหนึ่ง แล้วก็ย้ำต่อครับ ก็สุดท้ายก็ได้ครับ เขาจะเพิ่มแรงของเขาเองนี่โหมด เอ ไอ นะครับ ก็ย้ำต่อ โอเค การใช้งานถ้าขึ้นที่สูงก็ง่ายมาก มีที่แขวนกระเป๋าที่แขวนเข็มขัดนะครับ ผมก็ห้อยกับกางเกงแบบนี้ได้เลย สะดวกมากๆกับการไต่บันไดยืนบนบันไดนะครับ อีกอย่างที่ผมชอบใช้คือเอามาย้ำบานพับประตูแบบนี้แล้วก็ย้ำของในบ้านนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เจองานหนัก แต่ถ้าเมื่อไหร่เจองานหนักจริงๆก็ไม่หวั่นครับ OSUKA สามารถใช้งานได้ดี ผมมีอุปกรณ์อย่างอื่นของ OSUKA ด้วย สามารถใช้งานได้ตอบโจทย์ทุกอย่างในบ้าน ยิ่งตัวนี้เป็น เอ ไอ รุ่นใหม่ ไม่ต้องปรับเลยครับ ใช้โหมด เอ ไอ อย่างเดียว ตอบโจทย์ทุกงานนะครับ อย่างที่เห็นเขาจะปรับแรงให้อัตโนมัติ ทำให้งานเราราบรื่น แล้วก็ออกมาได้สวยงามไม่ค่อยมีปัญหา และหลายงานที่บางทีเราไม่แน่ใจจะปรับแรงหนักเบาก็ใช้โหมด เอ ไอ เลยครับ จากที่ผมใช้มาก็รู้สึกว่าโหมด เอ ไอ ของไขควงกระแทกไฟฟ้า OSUKA รุ่นนี้สามารถทำงานได้ดีครับ โหมด เอ ไอ เขาฉลาดมาก สามารถที่จะจัดการอัตโนมัติเพื่อให้ได้แรงพอดีกับเนื้องานกับงานของเรานะครับ ผมมีไขควงมาเพิ่ม สาม แบบนะครับ ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะ ชุดนี้เป็นชุดที่ครอบจักรวาลนะครับ มีไขควงหกเหลี่ยม ไขควงแฉก แล้วก็ไขควงที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเอามาใช้กับงานทั่วไปในบ้านได้ ชุดนี้ราคาไม่แพงนะครับ สามารถที่จะเอามาตอบโจทย์ทั้งหมด แล้วก็เข้ากับไขควงกระแทกไฟฟ้า OSUKA รุ่นนี้เป็นอย่างดี สามารถใช้งานได้นะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้เรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าใช้สะดวกใช้ติดมือมากนะครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ นำสินค้าดีๆมารีวิวให้ชมนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจไขควงกระแทกรุ่นนี้ ช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสั่งซื้อได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ